วันนี้เรามีของมาแจกจาก Choichecker นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ผักบุ้ง <laughs> ทำไมมาคนเดียวหลายคนสงสัย เพราะว่าโควิดพรากไปไม่ใช่เพื่อนไม่ครบโควิดพรากเพื่อนเราไป ไม่ใช่เพื่อนเราไม่ได้ติดโควิดนะ หมายถึงว่าเพื่อนเรามาจากที่เสี่ยง เราก็เลยต้องแบบให้เพื่อนไปกักตัวก่อนวันนี้ก็เลยได้ตัวแทนเพื่อนมาหนึ่งคนนะคะ ชอบผิวมันตัวแทนของลิซซังนะคะ มันมากค่ะนั่งตรงนี้นะลูกก็จะเหลือผักบุ้งคนเดียวก็อย่าเพิ่งกดหนีกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนเพราะว่าตอนท้ายเนี่ยจะมีของมาแจกเยอะมาก กดรอไว้เลย ห้ามเปลี่ยนไปไหน เริ่มกันเลยดีกว่าไม่อยากให้รอช้า ของชิ้นแรกที่อยากจะแจกนะคะ ตัวนี้เลยเป็น Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นลูกรักตัวใหม่ของผักบุ้งเลยนะคะ เป็นได้ทั้ง Moisturizer และทั้ง Primer นะคะ รับรองว่าเด็ดค่ะค่ะตัวต่อไปเป็นลูกรักเซตใหม่ของผักบุ้งอีกเหมือนกันนะคะ ลูกรักปีใหม่นี่เยอะมาก เป็น Skin Regimen นะคะ ตัวแรกเนี่ย Cleansing Cream นะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 เป็นสครับขัดผิวนะคะ ตัวนี้สครับเล็กมาก ใครที่กลัวเรื่องสครับเนี่ยมันจะบาดผิว แต่ว่าตัวเนี้ยผมมุ่งลองแล้วดีมากไม่บาดผิวเลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยที่มันดีอ่ะเพราะว่ามานอกจากจะช่วยในเรื่องของความสะอาดขจัดคราบได้ถึง PM 2.5 แล้วเนี่ยเขายังมองไปถึงเรื่องความเครียดที่เกิดจากภาวะต่างๆ เลยเอาสารสกัดมาใส่ในตัวนี้เพื่อให้คนใช้เนี่ยรู้สึกคลายกังวลจากความเครียดที่เกิดในชีวิตประจำวันแล้วจะเป็นสาเหตุของผิวหย่อนคล้อย ต่อมาอีกเซตที่ผักบุ้ง love เหมือนกัน ก็คือเป็น oil นะคะจากมิสอองเซนแล้วก็ครีมนวดนะคะกับแชมพูนะคะ ใช้ทั้งเซตเลยผมนุ่มสลวยแน่นอน เราไม่ได้มีแค่เซตเดียวนะคะ เราแจกถึง 2 เซตเลย เซตนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ เพราะว่าเนี่ยบางท่านไม่ชอบใช้ครีมนวดนะคะ ก็จะเป็นแชมพูกับ oil นะคะลิศเนี่ยเอามาบอกว่าหุยใช้แล้วผมนุ่มอย่างงู้นอย่างนี้ ตัวลิศเนี่ยนางเป็นคนผมเส้นใหญ่นางบอกว่าใช้แล้วผมนิ่มก็เลยทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจ พูดถึงลิศอยากโทรหาเหมือนกันขออนุญาตโทรหาฮัลโหลค่ะ พูดถึงลิศค่ะทุกคนลิศมาแล้ว
ว่าไงครับที่ทำแลบอยู่
ลิศทำแลบอยู่นะคะ เพราะว่าลิศเรียนป.โทอยู่ค่ะ คือเรากำลังพูดถึงตัวนี้ที่เธอชอบอยู่ ตัว oil ของมิสอองเซนที่เธอมาป้ายยาพวกเรา
เออคือดีเธอใช้ไปเลยจบ
โอ้ยฉันอยู่คนเดียวเหงามากเลย
อยู่คนเดียวอะไรเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้โกหก
<laughs> อยู่คนเดียวคือไม่มีเพื่อนเลยไม่มีใครเลย โอเค รักษาสุขภาพนะเพื่อนนะ
โอเคบ๊าย บาย
บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะ
บาย บายบายจ้า
ต่อมานะคะเป็น La Roche-Posay นะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ Product ก็คือว้าวแล้วตัวต่อมานะคะเป็น Effaclar นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องสิวนะคะ ลดรอยสิวแล้วก็ลดสิวเกิดซ้ำนะคะ ใน 12 ชั่วโมงนะคะ ใครที่เครียดๆนะคะ รู้เลยว่าสิวต้องมาแน่นอน มีสิวบุกบ้างอะไรบ้างนี่ตัวนี้เอาไป แล้วก็นี่เหมาะกับสถานการณ์นี้มากๆนะคะ เจลแอลกอฮอล์ต่อมานะคะ ใครที่ออกไปข้างนอกนะคะ ยังไม่ได้ work from home หรืออะไรยังไงนะคะ เซตนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าเหมาะมากนะคะกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเราออกไปข้างนอกเนี่ยนอกจาก PM 2.5 แล้วเนี่ยความเครียดอะไรต่างๆ ก็ทำให้ผิวเราเนี่ยหมองคล้ำได้นะคะ เราก็ถึงต้องมี Double Cleansing นะคะ เป็นแบบ All About Cleansing ตัวนี้นะคะ ต่อด้วยโลชั่นนะคะ แล้วจากนั้นก็ลงด้วยเจลนะคะ ที่เป็น Oil Free Gel ด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็น Yves Rocher นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องผมร่วงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำใส่ผมนะคะ ใช้หลังจากที่ใช้ครีมนวดแล้วนะคะ ข้อดีคือกลิ่นหอมมาก แล้วก็ช่วยปิดเกล็ดผมนะคะทำให้ผมนุ่มสลวยสวยเก๋นะคะ ตัวนี้ก็หมดแล้วนะคะ เยอะเยอะไหมเยอะมาก นี่ขนาดเป็นคนพูดรู้สึกว่าเยอะมาก เรียกว่าแจกกันจุกๆเอาไปเลยนะคะสำหรับปี 2021 ใครที่อยู่บ้าน work from home หรือว่าไปทำงานนอกบ้านมีภาวะเครียดอะไรต่างๆ มารอลุ้นของกับเราได้นะคะ กติกาง่ายๆ คือ ใครอยากได้ชิ้นไหนค่ะ เม้นเข้ามาค่ะ แค่คอมเมนต์เท่านั้นนะคะ ว่าคุณอยากได้ชิ้นไหนใครที่ไม่รู้ว่าตัวไหนชื่ออะไรก็แคปมานะคะแล้วก็เม้นต์มาในคอมเมนต์นะคะ ในช่องทาง Facebook IG นะคะ YouTube ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผู้โชคดีจากคอมเมนต์นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาเม้นต์ร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจคัดสรรของมาแจกทุกๆคนที่ติดตาม Choichecker อยู่นะคะสำหรับปี 2021 นี้ก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ผิวหน้าดีผิวกายสดใสนะคะ แล้วก็ติดตามคอนเทนต์ดีๆกับ Choichecker นะคะ เราจะได้มีผิวสวยไปด้วยกันตลอดทั้งปีนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Happy New Year!